สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ห้าสิบ ค่ะ เมืองดูไบค่ะทุกคน ตอนนี้คือสวยมาก วิวคือแบบว่าสวยมากค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะ วันนี้สวยไหมคะ ประทับใจไหมคะ
ตึกอะไรนะตึกออร่าสกาย
ตึกออร่าสกายพูนะต้องขอบคุณนะคะ ทาง Exness นะคะ แล้ววันนี้ก็บอกว่าได้ชมอะไรที่ประทับใจแล้วก็เอาบรรยากาศสวยๆตรงนี้ไปฝากทุกคนค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ นี่นะคะทุกคนสวยมาก
그러니까 그 필기는 족보가 있는데 실기는 블라인드 테스트예요.
นี่บรรยากาศค่ะนะคะ ก็จะมีแบบ welcome drink แบบนี้นะคะ สวยมากค่ะทุกคน